สวัสดีครับทุกคนนะครับ อี พี ที่สอง อี พี นี้นะครับผมจะมาสอนเรื่อง Trend line ที่สำคัญนะฮะว่าเราจะดูแนวโน้มในส่วนของฝั่งนะครับเทรนขาขึ้นหรือขาลงได้ยังไงนะครับมาดูกันในคลิปนี้นะครับว่าผมจะสอนยังไงแล้วก็เทคนิคการดูดูยังไงนะครับมาดูกัน ครับมาดูที่กราฟกันเลยนะครับการดู Trend line ที่สำคัญนะฮะใน อี พี นี้นะครับ นะฮะเราสังเกตดูที่ทองคำนะครับมีการนะครับ sideway ของราคานะครับในส่วนของฝั่งเทรนขาขึ้นนะครับเราจะดูยังไงนะครับดูจากนะครับเราตี trend line นะครับอ่าเส้นแนวโน้มนี่เลยนะครับ เส้นแนวโน้มเราจะใช้บ่อยนะหรือผมเนี่ยเองก็จะใช้บ่อยเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับเอามาดูปัจจุบันกันเลยนะครับอ่าเส้นแนวโน้มที่ผมจับมานะครับผมจะตีเลยนะครับก็คือนะครับจากจุดต่ำสุดของราคาไปถึงจุดสูงสุดของราคานะครับโดยที่เราจะดูในส่วนของฝั่งนะฮะแนวรับสำคัญนะครับอ่าผมตีขึ้นไปเลยเห็นไหมครับอ่ะจะเห็นแนวรับสำคัญก็คือมีการนะครับ กลับตัวของราคาเกิดขึ้นนะครับแล้วมาชนแนวรับสำคัญนะครับขึ้นไปก็คือต้องเกิดที่สองนะครับสองแนวรับขึ้นไปถึงจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับนะ อี พี ที่แล้วผมสอนว่าแนวรับนะฮะจะเป็นเส้นตรงๆนะครับเส้นตรงๆแต่ อี พี นี้นะครับเส้นแนวรับเราจะเป็นเส้นเส้นที่เฉียงขึ้นไปนะครับแล้วก็เฉียงลงมาก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในส่วนของฝั่งเทรนขาลงแต่ฝั่งเทรนขาขึ้นนะครับแนวรับจะเฉียงขึ้นไปนะครับอ่ะแนวรับเกิดจากเส้นสองเส้นนะครับชนกันนะครับแบบนี้นะครับอันนี้เกิดเส้นแนวรับที่สามเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทุกคนสังเกตถ้าเกิดแนวรับขึ้นมาอย่างนี้นะครับมีการชนเกิดขึ้นสองครั้งแล้วก็เส้นที่สามเนี่ยเห็นไหมครับมีการชนเกิดขึ้นตรงนี้นะฮะแล้วก็ ตีนะครับดูนะฮะอันนี้ประมาณ พัน สองพัน จุดได้นะครับถ้าเราเก็บในส่วนของฝั่งแนวรับนี้เราจะได้ราคาอยู่ที่ พัน สองพัน จุดนะครับแต่ถ้าเป็นแนวรับนี้นะฮะเรายังมองไม่ได้ถ้ามันเกิดเป็นวอลลุ่มนะครับเป็นไซเคิลตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราจะมองไม่ได้ว่าทองคำตรงนี้มันจะกลับตัวไหมนะฮะเราแค่รอนะครับว่าให้มันชนก่อนแล้วค่อยให้มันดีดนะครับเราจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญเราค่อยหาจุดเข้านะฮะใกล้ๆตรงนี้นะครับแล้วก็ไป ที พี ตรงนี้ก็ได้นะครับและในส่วนของแนวต้านสำคัญนะครับนะฮะอ่าแนวต้านสำคัญอยู่ที่แนวต้านใหญ่ไปถึงแนวต้านใหญ่นะครับสังเกตก็คือนะครับช่องไฟของแนว แนวรับกับแนวต้านนะฮะจะอ่าขนานกันนะครับจะขนานกันตลอดนะครับอ่ะนะครับเห็นแล้วใช่ไหมฮะก็คือเนี่ยฮะมันเกิดจากแนวรับอ่าแนวต้านสู่แนวต้านนะฮะหนึ่งสองแนวต้านนี้นะฮะหนึ่งสองนะครับอ่า แนวต้านหนึ่งแนวต้านสองมีการชนครั้งแรกแล้วก็ดีดตัวกลับแล้วก็มีการชนครั้งที่สองแล้วก็ดีดตัวกลับนะฮะเป็นแนวต้านที่สองนะครับแนวต้านจะเกิดนะครับมีการชนสองรอบขึ้นไปนะครับจะเกิดแนวต้านที่แข็งแรง นะครับ อ่ะ นะฮะเห็นไหมฮะแล้วก็เราจะได้แล้วนะครับก็คือนะครับ trend line ก็คือนะครับในส่วนของฝั่งขา buy นะในส่วนของฝั่ง ขา sell นะครับในส่วนของฝั่ง เทรนขาลงนะครับเราจะดูยังไงนะอ่ะจากกราฟนะฮะผมจะเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับ อ่า อ่าดูยังไงว่าเป็นเทรนขาลงนะครับ เอาก็ตีจากแนวต้านสูงสุดมาสู่แนวต้านต่ำสุดอย่างนี้ก็ได้ อ่ะเห็นไหมครับ อ่า อ่ะประมาณนี้นะครับ แนวต้านต่ำสุดของราคาอยู่ประมาณนี้ นะครับ อย่าหรือเราจะตีแบบนี้ก็ได้ อ่ะแบบนี้ก็ได้ นะครับ ให้นะครับแนวต้านแนวต้านสูงสุดมาชนกับแนวต้านต่ำสุดนะครับ เราจะเห็นเป็นแนวต้านนะครับ แนวต้านที่แข็งแรงนะครับ มีการชนกันเกิดขึ้นนะครับ ทองคำลงมาแล้วไปชนนะครับ แนวต้านที่สำคัญแล้วก็ลงมาอีกอย่างเงี้ยนะครับ โซนนี้เป็นโซนที่แข็งแรงแล้ว แนวรับเราจะหายังไงก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือแนวรับนะครับ แนวรับสูงสุดอ่ะมาหาแนวรับต่ำสุดอย่างนี้เห็นไหมครับ อ่ะทุกคนจะเห็น volume ในส่วนของฝั่ง sell หรือทองคำเป็นเทรนขาลงอย่างเงี้ยครับนะครับมีการชนเกิดขึ้นหนึ่ง สองอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่านะโซนนี้นะครับเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับอ่า นะครับอันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับในส่วนของ trend line ที่สำคัญหรือเราจะดูแนวโน้มว่าทองคำเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงได้นะครับแล้วก็มาต่อกัน อี พี ถัดไปได้เลยนะครับก็คือผมจะเอาอะไรมาสอนแล้วติดตามกันด้วยนะ